Reality. Reality doesn't have to be naturalistic. You want to create a world for the audience that, that they believe.
ภาพหนังเหล่านี้คงจะติดตาใครหลายๆคน รวมถึงตัวผมด้วย ที่มันทั้งสวยงาม เล่าความหมายผ่านเลนส์ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านม้วน Film แต่ทั้งหนังในตำนานและหนังโมเดิร์นคลาสสิกเหล่านี้มันมีจุดอย่างหนึ่งที่มีร่วมกัน นั่นก็คือชายผู้อยู่หลังเลนส์
Roger Deakins.
วิดีโอนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังงานภาพของ Roger Deakins เป็นยังไง การเดินทางกว่าเขาจะมาเป็นผู้กำกับภาพระดับโลก และชวนกันมาวิเคราะห์ว่าเพราะอะไรทำให้สไตล์ภาพของ Roger Deakins เป็นที่ยอมรับ ถ้าจะให้เรียกใครสักคนว่าเป็นปรมาจารย์การกำกับภาพของหนังในยุคนี้ ชื่อของ Roger Deakins จะไม่เป็นที่กังขาอย่างแน่นอน เพราะเขาผ่านการถ่ายทั้งภาพยนตร์ งานโทรทัศน์มิวสิกวิดีโอ ทำงานในฐานะกำกับภาพมากกว่า แปดสิบ งาน อยู่ในวงการมามากกว่า สี่สิบเจ็ด ปี หนังที่เขาถ่ายเนี่ยเข้าชิงออสการ์สาขากำกับภาพยอดเยี่ยมถึง สิบหก ครั้ง ได้รับรางวัลออสการ์ถึง สอง ครั้ง รางวัลอื่นๆ ในหลายเวทีจากทั่วทุกมุมโลกมากกว่า ร้อย รางวัลเลยทีเดียว จนถึงตอนนี้อายุของ Roger Deakins ก็ปาไป เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วครับ แต่เขาก็ยังมีผลงานออกมาให้เราดูกันเรื่อยๆ Roger Deakins อาจจะไม่ใช่ผู้กำกับภาพที่สไตล์ฉูดฉาด เห็นแล้วรู้เลยว่าเฟรมงานนี้ Roger Deakins ถ่ายแน่นอน แต่จุดเด่นของงานของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความ cinematic ช็อตสวยแบบเป็นธรรมชาติ เล่าเรื่องผ่านภาพได้เป็นอย่างดี การเคลื่อนกล้องที่มีความพิถีพิถัน และมีความลื่นไหลของสไตล์ภาพที่แตกต่างกันไปในหนังแต่ละเรื่อง ทำให้หนังที่ถ่ายผ่านวิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยมันมีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว Roger Deakins ชื่อเต็มๆของเขาก็คือเซอร์ Roger อเล็กซานเดอร์ deakins เกิดและเติบโต
ที่เมืองเดวอน
ประเทศอังกฤษ พ่อทำงานด้านการก่อสร้าง ส่วนแม่เป็นนักแสดงและศิลปิน Roger Deakins มีความสนใจด้านศิลปะเหมือนแม่ ตัดสินใจเข้าเรียนด้านศิลปะที่ Bath Academy of Art ระหว่างนั้นเขาก็สนใจด้านงานถ่ายภาพเป็นอย่างมาก และเริ่มถ่ายภาพนิ่งมาเรื่อยๆ จุดเปลี่ยนของชีวิตเขาก็คือหลังเรียนจบ college เขาตัดสินใจเรียนต่อที่ National Film School แต่ตอนนั้นเขาสอบไม่ผ่านนะครับ เพียงเหตุผลเพราะว่ารูปของเขาเนี่ยมันไม่มีความ filmic หรือมีความเป็นหนังมากพอ ระหว่างนั้นเขาก็เก็บประสบการณ์จนสอบติดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หลังเรียนจบเนี่ยเขาก็ทำงานด้านสารคดีครับ ในฐานะตากล้องที่เขาชอบ คนเราเรียนจบอาจจะค่อยๆรับงานเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ แต่โปรเจกต์ที่ Roger Deakins ทำหลังเรียนจบเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ เขาไปถ่ายสารคดีประสบการณ์การเดินเรือ เก้า เดือนเต็ม หลังจากถ่ายสารคดีบนเรือ เก้า เดือนเต็มแล้ว เขาก็ไปถ่ายสารคดีเกี่ยวกับสงครามครับที่ซิมบับเว และผันมาทำงานด้านมิวสิกวิดีโอและโทรทัศน์ในเวลาต่อมา ผลงานมิวสิกวิดีโอเพลงดังที่เขาทำช่วงนั้นก็อย่างเช่น Sexual Healing ของ Marvin Gaye จนผลงานของเขาไปเตะตา roommate เก่าที่ชื่อว่า Michael Radford ที่ตอนนั้นเนี่ยเขาได้กลายเป็นผู้กำกับแล้ว และได้ชวน Roger Deakins ไปถ่ายหนังด้วยกัน เกิดเป็นหนังที่ชื่อว่า Another Time Another Place ผลงานเรื่องนี้ของโรเจอร์และไมเคิลเนี่ยเรียกได้ว่าเฉิดฉายเลยครับ ได้รับการ standing ovation หรือการยืนปรบมือกว่า สิบ นาที ตอนหนังเรื่องนี้ไปฉายที่เมืองคานเป็นหนังที่เปิดประตูให้ทั้งโรเจอร์และก็ไมเคิลได้ทำผลงานที่ใหญ่ขึ้น อย่างเรื่องต่อมาคือ หนึ่งเก้าแปดสี่ หนังจากนิยายวิพากษ์สังคมของจอร์จ ออร์เวล หลังจากนั้นผลงานของเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆ และก็ทุ่มให้กับการถ่ายภาพยนตร์แทบจะเต็มตัว จนได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่เรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับคู่บุญของ Roger Deakins ก็คือ สองพี่น้องโคเอนบราเธอร์ เริ่มจากหนัง Barton Fink Fargo The Big Lebowski O Brother Where Art Thou ตอนนี้ก็เรียกได้ว่างานของเขาได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงทั้งในฮอลลีวูดและก็ระดับโลกทำให้เขายืนระยะเวลาการทำงานมามากกว่า สี่สิบ ปี ร่วมงานกับผู้กำกับดังๆมาอีกหลายคน อย่างเช่น มาร์ติน สกอร์เซซี รอน ฮอเวิร์ด แซม เมนเดส เดนนี่ วิลเนิฟ เราลองมาดูกันครับว่าผลงานของ Roger Deakins มีดีอะไร ทำไมถึงเป็นที่พูดถึงและเป็นที่ยอมรับ
I, I don't think I've got a style. Uh, any, any way a film looks is a product of the prep on that look, on that film, and how that sort of developed as we've gone along.
ถ้าใครเป็นตากล้องหรือทำงานด้านศิลปะเนี่ยมักจะได้ยินคำนี้ตลอดที่บอกว่าเราต้องมีสไตล์ที่โดดเด่น แปลกใหม่ unique แตกต่างจากคนอื่น ในมุมมองผมเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีทำให้ผลงานของเราเป็นที่น่าจดจำไม่ซ้ำใคร แต่ปรัชญาการถ่ายหนังของ Roger Deakins เนี่ยมันไม่ใช่สไตล์ที่โดดเด่นแตกต่างเป็นของตัวเอง แต่ปรัชญาการถ่ายของเขามันสะสมมาจากประสบการณ์ และก็มุมมองแบบนี้ครับนั่นก็คือเขาพยายามหาภาพที่มันเหมาะกับเรื่องราวในหนังเรื่องนั้นมากที่สุด เขาให้ความสำคัญกับการเข้าใจบทและดีไซน์การเล่าเรื่องผ่านภาพที่เฉพาะตัวตามเรื่องราวที่ได้รับมา มันเป็นการต่อยอดการเล่าเรื่องจากผู้เขียนบทและผู้กำกับทำให้ผู้ชมดื่มด่ำกับประสบการณ์ทั้งจากเรื่องราวและภาพที่มันสอดคล้องกันทำให้หนังเขาในแต่ละเรื่องมันมีความเฉพาะตัวสวยงามในแบบของมัน เขาเคยได้ให้สัมภาษณ์ครับว่าถ้านักวิจารณ์ไม่พูดถึงงานถ่ายภาพของคุณมันอาจจะดีกว่า เพราะนั่นมันอาจหมายถึงงานภาพของคุณมันได้ผล มันทำให้หนังเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันทั้งภาพและเรื่องราว ถ้าเรามาคิดต่อจากบทสัมภาษณ์นี้ครับมันก็ค่อนข้าง make sense เพราะจุดมุ่งหมายของคนเราตอนดูหนังเนี่ยเราไม่ได้มุ่งโฟกัสที่การจัดแสงงาน composition หรืองานภาพเท่านั้น จริงๆมันแทบจะเป็นส่วนที่รองลงมาแต่จุดมุ่งหมายหลักของคนไปดูหนังก็คือเสพเรื่องราวในหนังนั้นๆ องค์ประกอบทั้งภาพ แสง เสียง มันจึงเป็นเพียงตัวขับเคลื่อน ให้เรื่องราวนั้นๆมันสมบูรณ์ที่สุด ถ้าหนังภาพสวยโดดเด่น แต่มันไม่เล่าเรื่องอะไรเลย เฟรมภาพเหล่านั้นที่เล่าไปมันก็สูญเปล่า ความสมจริงถือว่าเป็นอีกหนึ่งลักษณะเด่นของงานของ Roger Deakins ครับ แต่ความสมจริงที่มันมีอยู่ในเฟรมของหนังเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่นิยามความสมจริงแบบที่เราเข้าใจกันในภาพกว้างนะครับ เพราะหนังต่อให้มันจะสมจริงแค่ไหน มันก็ต้องมีสุนทรียะ มีความสวยงามที่สอดแทรกเข้าไปอยู่ด้วย เพื่อให้เราเข้าใจมุมมองของความสมจริงในหนังมากขึ้น ผมขอยกตัวอย่างสองคำนี้มาเปรียบเทียบกันครับ นั่นคือคำว่า realism และ naturalism ในแง่มุมของศิลปะนะครับ realism ในแง่มุมศิลปะเนี่ยมันคือการถ่ายทอดความเป็นจริงในแบบที่มันเป็นในแง่ของหนังก็คงจะคล้ายๆกับหนังสารคดี ส่วน naturalism พูดง่ายๆมันคือการถ่ายทอดภาพที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆ โลกที่สมจริงในหนังเนี่ยมันจึงไม่ใช่การถ่ายสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแบบดิบๆตรงไปตรงมา แต่มันมีทั้งการเซตฉากแสงให้สวยงาม แต่ยังล้อกับตรรกะความเป็นจริงอยู่ เช่น location ที่สมจริง setting ต่างๆ การกระทำของแสงกับวัตถุ ทิศทางของแสงจากแหล่งแสงที่มันสมจริง ความสมจริงที่ถูกถ่ายในมุมมองของ Roger Deakins มันก็คือการถ่ายทอดภาพในหัวออกมาให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด
It's the image that you have in your head <laughs> that's more important than the technique. So I think the only way you, you really learn lighting is by experiencing light and life and the, the nuance of what light does.
เทคนิคการสร้างความสมจริงอย่างหนึ่งที่ Roger Deakins ใช้ก็คือการใช้ practical light practical light คือแหล่งแสงที่มันเป็นธรรมชาติ เป็นแหล่งแสงที่เราเห็นได้จากในฉาก เช่น หลอดไฟข้างถนน โคมไฟหัวเตียง ไฟจากคบเพลิงอะไรแบบนั้นครับ จริงๆจะพูดว่า practical light เนี่ยมันเป็นแสงธรรมชาติแบบนั้นก็ไม่ได้ซะทีเดียว เพราะ practical light ที่มันอยู่ในซีนเนี่ยมันถูกดีไซน์ไว้หมดแล้ว อย่างเช่นซีนนี้ที่อยู่ในหนังเรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ครับ เป็นซีนที่ถ่ายทำในอุโมงค์ใน sense ความเป็นจริง ในอุโมงค์มันไม่มีแหล่งแสงอื่นๆ เขาก็ใช้แหล่งแสงทั้งหมดจากตะเกียงที่อยู่ในซีนนะครับ แต่ตัวตะเกียงเนี่ยมันถูกดัดแปลงใส่หลอดไฟเข้าไป และมีการคิดการวางตำแหน่งของตะเกียง และก็blocking ของตัวละครให้เหมาะสม เพื่อทำให้ภาพสว่างและทิศทางของแสงเล่าเรื่องและเล่าเหตุการณ์ไปในตัว หรืออีกตัวอย่างหนึ่งจากเรื่อง No Country for Old Men ช็อตนี้เขาดีไซน์ให้มีแสงไฟจากถนนผ่านเงาของต้นไม้ที่มันเคลื่อนไหว การเคลื่อนกล้องทิศทางของแสง การขยับของเงา องค์ประกอบทั้งหมดมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครนี้มีความคิดอะไรบางอย่าง เงาที่มันไหวๆก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหตุการณ์นี้มันดูไม่มั่นคง อีกตัวอย่าง practical light จากหนังเรื่องเดียวกัน คือช็อตนี้ครับ ที่ key light ที่ให้ความสว่างหลักมาจากโคมไฟ ที่มันอยู่มุมขวาล่างของซีน ทิศทางของแสงที่มันมาจากด้านล่างแบบนี้ครับ มันทำให้ใบหน้าของคนเนี่ยดูมีความน่ากลัว ดูมีอำนาจ ไม่เชื่อลองจัดไฟแบบนี้แล้วถ่ายแฟนดูครับ โดนด่าแน่ อีกอย่างเนี่ยถ้าเราดูกว้างๆในเฟรมนี้ ด้านซ้ายมือก็จะมีตัวละครนอนอยู่ เป็นห้องที่มีลักษณะแยก layer ของแสงและเงาชัดเจน แบ่งภาพนี้ด้วยกรอบประตู เฟรมนี้เฟรมเดียวเนี่ยเป็นการเล่าเหตุการณ์ภาพรวมได้ดีทีเดียวครับ ตัวอย่าง practical light อีกอันที่คิดว่าหลายๆ คนน่าจะเห็นแล้วก็อย่างเช่นเรื่อง หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ครับ จากในเรื่องเราจะเห็นช็อตนี้เป็นแบบ silhouette มีแหล่งแสงอยู่ข้างหลัง แต่ foreground เป็นตัวละคร แหล่งแสงในหนังเราจะเห็นเป็นกองไฟใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังแหล่งแสงนั้นมันมาจากหลอดไฟของทีมงาน ส่วนไฟที่ได้เห็นเนี่ยมันคือ ซี จี อีก practical light ที่ผมคิดว่าสวยงาม และก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของหนังเจมส์บอนด์ Daniel Craig มันก็คือ sequence นี้จากหนังเรื่อง Skyfall ครับ ซีนที่เกิดขึ้นในสถานที่นี้มันจะมีความกราฟิกจาก practical light ที่เราได้เห็นทั้งหมด ทั้งไฟ แอล อี ดี ตำแหน่งของแหล่งแสงต่างๆ ที่มันอยู่ทั้งหมดในซีน มันทั้งสวยงามแล้วก็สร้างความแปลกใหม่ให้กับซีรีส์เจมส์บอนด์เป็นอย่างดี Roger Deakins ก็ได้มาบอกครับว่าเขาได้คุยกับทางผู้กำกับแซมเมนเดสว่า mindset ในการถ่ายทำหนังเรื่อง Skyfall เนี่ยเขาทั้งคู่จะไม่ได้คิดว่าเขาทำหนังซีรีส์เจมส์บอนด์นะครับ แต่เขาต้องการเล่าเรื่องสายลับคนหนึ่งที่มีความ old fashion มีความเก๋าแต่โลกมันเปลี่ยนไปไว สายลับคนนี้จะตามทันไหม มันทำให้ภาพในเรื่อง Skyfall เนี่ยดูแตกต่างมีความ unique จากหนังเจมส์บอนด์เรื่องอื่นๆพอสมควร จุดเด่นอีกอย่างของภาพแบบ Roger Deakins เนี่ยคือ contrast ความเปรียบต่างของจุดสว่างและจุดมืด ซึ่งพระเอกของการเล่าเรื่องคือเงา Roger Deakins ได้เล่าให้ฟังครับในพอดแคสต์เขาบอกว่าช็อตที่เขาชอบที่สุดจากหนังเรื่อง Sicario เนี่ยมันไม่ใช่ช็อตแอคชั่นที่ถ่ายทำทั่วเมืองเม็กซิโก แต่มันคือช็อตนี้ครับช็อตที่เรียบง่าย เป็นการพูดคุยกันของตัวละคร สอง คน แต่เบื้องหลังเนี่ยมีอะไรที่มัน subtle ซ่อนอยู่ คือการเล่าเรื่องผ่านเงาในใบหน้าของตัวละครครับเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์เดียวกัน แต่ลักษณะการจัดแสงของตัวละคร สอง คนเนี่ยมีความต่างกันโดยสิ้นเชิง ลักษณะใบหน้าของตัวละครหนึ่งมีเงาที่เข้มกว่า สื่อถึงความลึกลับ ความมีอำนาจ บวกกับ acting ที่มันถึงอารมณ์เนี่ยทำให้เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ ว่าเขาเป็นผู้ควบคุมเหตุการณ์นี้ ตัดกลับมาที่หน้านางเอกของเราครับ ที่ใบหน้ามี contrast น้อยกว่า เงาที่บางกว่า เพราะเหตุการณ์นี้เขาเป็นผู้อยู่ใต้การควบคุมนั่นเอง และก็มีอีกหลายๆช็อตครับที่เขาเล่นกับแสงเงาที่มันเล่าเรื่องเงาหลายๆ อันก็เป็นการสร้าง negative space ขับเน้นจุดสว่าง และก็เล่าถึงความซับซ้อนของเหตุการณ์นั้นๆนำมาสู่ข้อต่อมา นั่นก็คือการเล่าเรื่องผ่าน context หรือเหตุการณ์รอบข้างภาพของ Roger Deakins อย่างที่บอกไปครับ คือเขาเน้นการเล่าเรื่องเป็นที่ตั้ง ภาพกว้างจึงมีบทบาทสำคัญในการเล่าเรื่องของเขาด้วย Wide shot ที่เขามักจะเลือกใช้เนี่ยก็จะมีการเล่าเหตุการณ์ผ่าน mise en scène ทั้งการกระทำของตัวละคร blocking วัตถุ สถานที่ ตัวอย่างเช่นหนังเรื่อง Fargo ครับ หนังเรื่องนี้มันจะมีกลิ่นกลิ่นอารมณ์ของความเหงา ความโดดเดี่ยวในเมืองหนาวอยู่ครับ การเลือกใช้ wide shot จึงทำงานได้เป็นอย่างดี สื่อถึงความเวิ้งว้าง โดดเดี่ยว ตัวอย่างการเล่าเรื่อง context ผ่านการวางเฟรมภาพอีกอัน ก็อย่างเรื่อง Prisoner ครับ ที่มีการใช้การวางเฟรมแบบแบ่งเฟรม มีการใช้ขอบประตูเล่นกับช่องต่างๆ ทั้งประตูและหน้าต่าง การวางเฟรมแบบตัดเฟรมแบ่งเฟรมแบบนี้เนี่ยมันสื่อถึงความคลุมเครือ ความรู้สึกที่มันไม่ปลอดภัย ให้ sense ของการมีใครจ้องมองอยู่ ยังมีตัวอย่างหนังอีกมากมายครับ ที่เราสามารถเรียนรู้จาก Roger Deakins ได้ ที่ผมนำมาเล่าเนี่ยก็เป็นแค่เพียงจุดเล็กๆเท่านั้น แต่ key takeaway สำคัญที่เราได้จากปรัชญาการถ่ายของ Roger Deakins คือผู้กำกับภาพมันไม่ใช่แค่เรื่องของการถ่ายภาพสวยเท่านั้น แต่หัวใจหลักของการถ่ายเนี่ยมันคือการเล่าเรื่องครับภาพที่มันทั้งสวยเข้าตาและมันจับใจคนดูเนี่ยมันมาจากการเข้าใจเรื่องราวที่จะเล่าอย่างแท้จริง